สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้เกม Dragon Quest Monster Super Light ครับผม ตรงภารกิจที่สองครับ เนี่ยเส้นทางเทเลียของ เออ map หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองเนี่ย มันจะมีเรียกอะไรนะไอ้นี่ challenge ครับ ท้าทาย บอกว่าเปิดหีบสมบัติทั้งหมดครับ ก็คือต้องเปิดทุกอันห้ามห้ามห้ามขาด เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เลือกกองหนุนก่อน นี่แล้วกัน ฟืบ โอเค นี่ครับเริ่มมาแล้ว ซ้ายหนึ่งที ขึ้นหนึ่งที อ่า ตามแผนที่ ตามแผนที่ นี่ครับ ไปซ้ายสุดก่อนก็ได้ทุบหีบทุบไหด้วย เวลาเล่นนะฮะ พยายามเก็บขอบก่อนด่านแรกๆนะยกเว้นด่านหลังๆจะมีพวกลูกเล่นอีกเยอะเลย ปึ๊บมาเนี่ยมันก็กลับมารวมแล้ว ทุบไหด้วยอย่าลืมอย่าลืม ทางแยกเสียนี้ขวาจะเป็นไหนะครับ ส่วนซ้ายนี่เป็นมอน อ่าในพวกครับ ทุบไหด้วยอย่าลืม กลับไปทางเก่าก่อน เจอมอนอีกแล้ว จากนั้นพอเคลียร์มอนตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มีปิ๊งนะฮะ เก็บด้วย สุดทางขวาครับมีปิ๊งอีกอันซ่อนอยู่ เราจะเคลียร์นี้เสร็จหมดแล้ว ทุบไหตรงนี้อันนึง แล้วขึ้นไป เจอมอนสี่ตัวครับ เคลียร์ให้เรียบร้อย แล้วไปตามทางนะครับ เคลียร์ไหด้วย ปุ๊บไปอีกนิดนึง จะเป็นเส้นตรงฮะนี้ นี่จะมีหีบอยู่นี่อันนึงครับ เปิดซะ แล้วเก็บปิ๊งตรงนี้ แล้วเคลียร์บอสไปอันจบครับ ถือเป็นการ นี่นะ ถือเป็นการ ท้าทายครั้งแรกครับ ไม่ยากเท่าไหร่เขาทำเส้นตรงเลย แล้วก็ได้หีบด้วย เนี่ย ออกปุ๊บอย่าลืมนะครับ เก็บหีบก่อน มีทั้งหมดสองหีบนี่ ตรงนี้หนึ่งหีบ ก่อนเข้าหาบอส หลังจบบอสอีกหนึ่งหีบ แล้วก็จบ dungeon ครับผม จบด่านหนึ่งสองเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ